แฟนคลับพูดถึงมุกดา นรินทร์รักษ์และเข้มหัสวีร์ค่ะ กระแสกำลังเปรี้ยงปังเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องโซ่เวรีที่นำแสดงโดยพระเอกนางเอกมากฝีมือ อย่างมุกดานรินทร์รักษ์และเข้มหัสวีร์ค่ะ ตอนนี้เรตติ้งนั้นพุ่งกระฉูดเป็นอันดับหนึ่งของช่องเจ็ดไปเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับคำชมจากแฟนละครเป็นอย่างมาก และไม่ขาดสายเลย เพราะว่าพระนางนั้นน่ารักเหมาะสมกันสุดๆไปเลยค่ะโดยละครเรื่องนี้นั้นเป็นผู้จัดมากฝีมืออย่างสาวหนิงปณิตา ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าคุ้มค่ากับความทุ่มเทมากๆ ที่ผ่านมาทางด้านสาวหนิงและทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจกันอย่างหนักเลย เพื่อละครเรื่องนี้ค่ะแถมทางด้านมุกกับเข้มเองก็ยังถือได้ว่าเป็นลูกรักของหนิงเลยอีกด้วย ซึ่งในละครก็มีฉากน่ารักน่ารักมากมาย รวมไปถึงฉากโรแมนติกอีกด้วยนะคะ มีฉากหวานๆซึ้งๆออกมาทีไรแล้วก็แฟนๆชิง ต้องบอกว่าฟินจิกหมอนไปเลย ตัวเกร็งกันไปแถวแล้วค่ะ ทั้งสองก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆ จนมีแฟนคลับจับจิ้นมุกกับเข้มแบบสุดๆไปเลย เพราะนอกจากความฟินในจอแล้ว นอกจอคู่นี้เขาก็ดูน่ารักดูแลกันดี ตัวติดกันแทบตลอดค่ะ มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันตลอด อย่างภาพนี้ที่เข้มนั้นกำลังเคลียร์อะไรออกจากตาให้กับสาวมุก แหม่ทำไม่สนิทกันเนี่ยทำไม่ได้เลยนะคะ